ขออนุญาตสอบถามสามเณรครับ ได้อะไรจากกิจกรรมการพัฒนาทักษะสมองส่วนหน้า ที่คุณโยมท่านเมตตาวันนี้มามอบความรู้ให้บ้างครับ
ก็สิ่งที่ได้นะครับ จะมีการฝึกสมองทั้งสามด้านที่เขาบอกไว้ครับ แล้วก็ฝึกสายตาในการจับกล้องจับเขาเรียกว่าอะไรนะครับ จับต้องจับมองสิ่งของ แล้วก็วาดในกระดาษ หลับตา หลับตาใช้จิตสัมผัสในการวาดรูปครับ
รู้สึกไงบ้างกับกิจกรรมลูกเป็นยังไงบ้าง สนุกไหมเบื่อไหมมีความร่มรื่นในการเรียนรู้อย่างไรบ้างลูก
สนุกครับแต่ด้วยความที่ผมวาดภาพพระพุทธเจ้าที่เขายืนขอถวายพรครับ คือด้วยความที่ภาพของมันเป็นภาพสามมิติที่เราวาดเป็นสองมิติเลยจะวาดยากใช้เวลานานแต่เขาให้แค่30นาที และก็การวาดโดยการเขาเรียกว่าอะไรครับโดยการหลับตาใช้จิตสัมผัส ก็
ครับ
บางคนก็หลับบางคนก็ไม่หลับซึ่งผมหลับทีนี้ผมจะใช้สูตรก็คือสูตรการที่เมื่อเขาพูดใส่ไมค์ปุ๊บแต่ผมจะลืมตามาแล้วก็นั่นแหละครับลืมตามาวาด
อืมใช่ครับ
ผมเลยจะได้รูปสวยๆมา
โอ้แสดงว่ากิจกรรมสนุกมากๆเชิญชมชมเยอะๆโอเคงั้นคำถามสุดท้ายอยากบอกอะไรคุณโยมทุกท่านที่มาบ้างลูก
ครับ สนุกมากครับ ก็ถ้ามานะครับขอให้เทวดาจงคุ้ม
ครับนะพูดเลยลูก
ขอให้เทวดาจงคุ้มครอง ขอให้มาใหม่นะครับมาทุกวันเจริญพรโยมครับ
ครับ ครับขอบคุณครับเยี่ยม